ถึงแล้วนะคุณผู้ชม ALIBABA ว่า
หรือบัตร เออใส่นาฬิกาโรเล็กนะคะแต่ รองเท้าแตะ
กะคือแบบจะมาสบายๆไงแต่ว่ามาเห็นร้านแล้วร้านสวยมากอายรองเท้าแตะเลย
นี่นะก็ได้ทางเข้าร้าน เราจองไว้แล้วนะสองที่ โอเค นี่คือของที่เราจองไว้
นี่ก็ เป็นบรรยากาศด้านในร้านนะคุณผู้ชมนี่นะเข้ามาถึงแล้วออเดอร์เรียบร้อยแล้ว
แต่คนเยอะมากวันเนี้ย
ถ่ายบรรยากาศสวย
เราจะแพนไว้
ร้านสวยนะคุณผู้ชมร้านสวยมาก
สวยมาก
แล้วก็คนเยอะวันนี้มาโดนวันคนเยอะเลยนะ ไม่คิดว่าคนจะเยอะอย่างนี้
โอเคเดี๋ยวเราอาหารนะ
เดี๋ยวนะ
อืม กัดเข้าไปทีเดียวเลย เดี๋ยวมันหกแล้วมันหก เป็นไง เป็นยังไงอยากรู้
อร่อย อร่อย
อร่อยมากเลยเหรอ
ใส่นิดเดียวเหรอมันเปรี้ยว เมื่อกี้เยอะไปมันเปรี้ยว เป็นไง <laughs> ไม่มีคำตอบ
อร่อยแบบแปลกๆเลย อร่อย
เมื่อกี้ใส่น้ำส้มเยอะไปมันจะเปรี้ยว
มันหอมหอม ซ่าๆ แปลกๆแต่อร่อย ปีทุกวัน ไง ข้าวเขาจะเป็นเม็ดยาวๆเนาะ
อืม
อืม
มันจะเป็นแบบว่า เหมือนหนอนน่ะแต่ยาวๆเหมือนหนอนยาวกว่าข้าวบ้านเรา
อืม ข้าวเขาจะกินกับโยเกิร์ตนะอืม
อย่างนี้เลยหอมอย่างนี้อร่อย
ที่ป้าไปกินมาเหรอ
หอมเลยเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรเลยหอมมาก
ลองชิมหน่อย อืม
มา ชิมไก่
อาจจะเป็นแพะฮะ อุ้ยเครื่องมันร้อนแรงมากเลยอ่ะมันเป็นแบบร้อนๆอยู่ในปาก
อืม หอม หอมแบบหอมเลยอะหอมเครื่องเทศอะ
อ่ะลองแพะหน่อย
อันนี้เป็นแพะภูเขาจากมองโกเลีย
บ้า
ต้องขึ้นเป็นบนภูเขานะคุณผู้ชมกว่าจะได้แพะตัวนี้มานะ
<laughs>
แล้วก็ไม่ได้ว่าขึ้นไปแล้วได้เลยด้วยนะต้องไปยืนรอแพะขี้ก่อน อันนี้เขากินกับแป้งใช่ไหม
ใช่นี่แป้งกระเทียม
เขามีมีดให้ก็ไม่ใช่นะ
อืม
เขามีมีดให้นะ อย่าเสลอนะคุณผู้ชมเวลามา
<laughs>
โอ้โหหั่นง่ายมาก
ทำไมท่าดูยาก
ไม่หั่นมันหั่นมันลงฟึบไปเลยอ่ะ
อาชิมก่อน นี่ขนมปังกระเทียมคือหอมเวอร์
มันต้องมือนะคุณผู้ชมมันต้องมือ
อืมเสียงยังกรอบอยู่เลยขนมปัง เต็มไม้เต็มมือไปหมด
มันต้องมือ
เป็นไงอร่อยเลยใช่ไหม
อร่อย
เอาดี
มันหอมอ่ะ มันหอมเครื่องเทศอืม
ๆเหมือนที่ป้าไปกินไหม อ่ะต่อไปพี่ขอกินมั้งได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
ต้องถืออยู่
ไม่เอา
<laughs> งั้นเดี๋ยว สลับกันเดี๋ยวให้น้องเพชรกินบ้างหรือถ่ายให้ เป็นไงบ้าง
เนื้อคือดีมากเลยอะเนื้อแพะเธอแกะนะ เหมือนปลากระเทียมหอมกระเทียมมากอ่ะ
อืม มาก
น้ำมันอร่อยอ่ะ
น้ำอร่อยน้ำอร่อยน้ำก็อร่อยมากหอมเครื่องเทศนะคุณผู้ชม
หอมแดงดอง อืมอันนี้อร่อยหวานมาก
น้ำคือแบบหอมมากเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวจะใส่อันนี้ด้วยนะ นี่อร่อยอร่อยมาก มันจะเป็นเหมือนอะไรนะเมื่อกี้ที่เพชรบอกมันจะเป็นเหมื
มันเป็นแบบ
อนพวกสะระแหน่พวก
มีพาสลีย์มีสะระแหน่มีกระเทียมมีพริกเขียว
ใช่มันจะเป็นรสฉุนๆแล้วก็เปรี้ยวๆหน่อยๆอร่อยมากอันนี้อร่อยมากเลย
เปรี้ยวๆหน่อย อยากสั่งอันนี้เพิ่มมาอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
กินกับแป้งอ่ะ
ครับนี่นะคุณผู้ชม
หอมแดง
หอมแดง
ดอง นางอ่ะมาแบบว่ากลัวไม่กลัวแบบอาหารไม่อร่อยนางบอกจะไม่ต้องสั่งเลยนะพอสรุปปุ๊บ
กลัว
กินใหญ่เลย
อร่อยอร่อย
<laughs>
เดี๋ยวจะสั่งอันนี้เพิ่ม
อันนี้เพิ่มแล้วก็อันนี้เพิ่ม สั่งเลยเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวแบบจะได้ต่อเนื่อง
อร่อยมากคุณผู้ชมแนะนำแนะนำ
ชื่อร้านว่า
ALIBABA
อาลีบาบา
อยู่ตรง เส้นพัทยากลางเข้าพัทยากลางมาตรงมาเรื่อยๆเลย
ทางลงหาดเลย ก่อนลงหาดประมาณ300 เมตรฝั่งซ้ายมืออุ้ยกระเด็น
ใช่
โอเคเฮ้ย
อยู่เกือบถึงทางลงหาดนะคุณผู้ชม
ข้างๆกับธนาคารกรุงไทย
ข้างๆกับธนาคารกรุงไทยต้องสังเกตดีๆนะเพราะว่ามันจะเป็นธนาคารกรุงไทยล้างๆแล้วก็เป็นป้าย <laughs> ALIBABA เล็กๆมองอาจจะมองไม่เห็น
อืม
อืม
โอเคจ้ะ
ต้องสั่งเบิ้ลนะคุณผู้ชม มา
คืออะไรเอ่ย
เป็น จะบอกว่าอะไรวะมัสมั่น
ไม่ใช่
มันเป็นเหมือนแกงเผ็ดอินเดียนะเขาเรียกอะไรอ่ะ
เนื้อแพะอะ
เป็นเนื้อแพะ
กระดูก
มันเป็น ถ้าเป็นแกงทางของเราก็คือมัสมั่นนั่นแหละ
แต่มันอร่อยกว่ามัสมั่นเพราะเครื่องมันเยอะ
แต่มันเครื่องมันเยอะแล้วมันหอมมันเผ็ดร้อน
แล้วก็ไม่เลี่ยน
แล้วก็มันเป็น
อันเนี้ยเผ็ดร้อนอยู่แล้วและขนมปังกระเทียมก็คือเผ็ดร้อนมากจริงๆอร่อย
เนื้อแพะ เป็นเนื้อแพะ นะคุณผู้ชม อร่อยมาก
ดูอีคนไม่อยากกินนะสั่งเบิ้ลสองเลย
ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล อร่อยจริงอร่อยจริง
อันนี้คือน้ำเก่านางแล้วเนี่ยมาถึงว่าหมดไปละอันนึง
มันเผ็ดร้อนนะแต่ว่าถึงกับต้องซดน้ำอ่ะ
อืมมันอร่อยอ่ะ
คาดว่า แป้งเนี่ยน่าจะต้องสั่งเพิ่มนะ อร่อย
<laughs> แป้งมันนุ่มมันหนึบมันเนาะ
อร่อยมาก
พูดเลยว่าโคตรอร่อย
ต้องมาแนะนำต้องมา
โอเคนะพี่ขอกินก่อน
ตอนนี้เช็คบิลแล้วนะคุณผู้ชม สภาพก็ตามที่เห็นเลยนะ
มีแต่กระดูก <laughs> แล้วแต่กระดูก
เช็คบิลออกมา 1,000
ไม่ทำไมถูกจังเลยอ่ะ
มองไม่เห็น
ไม่มองไกลขนาดนั้นอ่ะ
1,000
<laughs> บอกอายุมาก
ไม่ได้ใส่แว่น 1,395 บาท
วิถูกเวอร์อ่ะปิดนี้ก็จะประมาณ3,000นะวันเนี้ย ถูกมาก
1,395 บาท อร่อยมากอร่อยมาก แนะนำให้มา
ต้องมีร้านเนี้ยต้องมีรอบสองต้องมาอีกรอบ
อาลีบาบาพัทยากลางนะคุณผู้ชม
ALIBABA
มาเรื่อยๆเกือบถึงสุดหาด อีกนิดเดียวอีกประมาณ200 เมตรก็ถึงหาดแล้วนะอยู่ทางซ้ายมือ
วิแต่ อาหารเยอะมากเลยนะ1,300อิ่มแน่นท้องเวอร์ นี่วันนี้เรามีเสียจ่ายนะคะเพราะว่าเมียเปย์ไป10,000วันนี้นะคะ
เหมือนแบบว่า เหมือนไม่ได้ออกเงิน
<laughs> เงินทองไม่รั่วไหลนะเราให้นางนางก็จ่ายค่าอาหารให้เรา
1,395
1,500ไม่ต้องทอนนะ
แนะนำแนะนำ แนะนำให้มาเลยนะคุณผู้ชมคือถ้าแบบถ้าเป็นสายแบบว่า
ลองโทรเช็คก่อนว่าเขาเปิดหรือเปล่าเพราะว่าร้านเขารับจริงแบบรับจริงๆอ่ะ
คือตอนที่โทรมาเนี่ยเราถามเขาว่าต้องจองไหมต้องแบบ reserve ก่อนไหมก็มันก็ต้องจองนะเพราะว่าคนค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมแนะนำให้โทรมาจองก่อน
ใช่
ว่าจะมากี่คนกี่คนก็จองโต๊ะไว้
ใช่
น่าจะได้ไล่โต๊ะนะครับ
โอเควันนี้ก็ลาไปก่อน ทางขึ้นบันไดนางเป็น feel ว่ามหาสมบัติแบบมหาตะเกียงวิเศษอะไรเงี้ยมหาจินนี่อ่ะดูดิ <laughs> สมบัติเต็มไปหมดเลย
คือจะมีแบบมีมุมให้ถ่ายรูปหลายๆมุมนะ
แต่ว่าแขกเยอะเราเลยไม่กล้าเดิน
ใช่ก็คือว่าถ้าช่วงคนน้อยหรือว่าอย่างตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มแบบเช็คบิลออกไปแล้วเงี้ยถ้าเราแบบต้องการอยากจะไปถ่ายมุมนั้นมุมนี้ก็ถ่ายได้นะครับคุณผู้ชม
อืม
หรือว่าแนะนำว่าแบบอย่างหลายๆคนที่เขาไปถ่ายแล้วเขารีวิวลงเพจเขาก็จะแต่งตัวสวยๆแต่งตัว feel แบบว่าเป็น
แต่ตัวเตียตัวเตียคืออะไร
แต่งตัวแบบเหมือนเป็นยิปซี
แต่งตัวเตียตัวเตีย
เหมือนเป็น อินเดียเป็นยิปซีโพกหัวอะไรอย่างเงี้ยก็เก๋ๆนะมาถ่ายเอาบรรยากาศร้านเขา
ใช่แต่ร้านเขาแต่งสวยจริง
อืม ก็คือแบบอายใส่รองเท้าแตะมาอายอ่ะ
<laughs> นาฬิกาเราเลยกันรองเท้าแตะ
<laughs> โรเล็กใส่รองเท้าแตะ โอเค ตอนนี้ก็ลงมาแล้วนะคุณผู้ชมนะยังไงก็ติดตามด้วยแล้วกันนะเหมือนเดิมเช่นเคยกับร้านตรงนี้ แนะนำอาลีบาบา
นี่ข้างหลังหัว
เดี๋ยวจะถ่ายด้านหน้าว่ามันอยู่บริเวณไหนอีกนิดนึงก็จะเป็นหาดแล้วนะคุณผู้ชมนี่นะ
เนี่ยถ้าคุณเห็นป้ายเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็น
ประมาณ
ทางลงหาดตรงเนี้ยคือเราอีกแค่ก่อนถึง500 เมตรเราจะเจอ ALIBABA เลย
นี่สังเกตด้านหน้านี่ดูด้านหน้า
นี่
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้กับอาหารอินเดียนะครับคุณผู้ชมกับร้าน ALIBABA พัทยากลางนะอย่าลืม ฝากกด subscribe กดติดตามให้ด้วยแล้วกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ
เบอร์แล้วอิ่มแล้วเบอร์
คลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย